สวัสดีค่ะ แม่แม่ค่ะมาพบกับยุพินแหวนสตางค์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายน หกหก นะคะ วันนี้ก็ครบรอบกำหนดจัดส่งสินค้าเช่นเคยค่ะ งานที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ เป็นงานออเดอร์ของเราที่จะจะส่งวันนี้นะคะ วันนี้ทางร้านก็จะมีงานโปรให้ด้วยนะ จะมีงานโปรให้ด้วยนะคะ จะอยู่ท้ายคลิปเนาะ วันนี้เรามาดูก่อนว่า งานที่เราทำให้ลูกค้ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทับทิมแท้ค่ะ เป็นทับทิมแท้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นทับทิมแท้ที่ลูกค้าได้สั่งไว้ ตัวนี้เป็นจี้ที่แม่ค้าได้รับออเดอร์ไว้นะคะ ที่แม่ค้าบอกว่ามีอยู่สี่ชิ้นเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะ หมดแล้วนะคะ ใครที่อยากได้แบบนี้ต้องรอนะคะ เพราะว่าพลอย พลอยไซส์นี้ต้องรอพลอยไซส์นี้มานะ อันละหกร้อยห้าสิบค่ะ มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบคุ้มมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยนะคะ ชิ้นงานเป็นงานเหรียญสตางค์แท้เช่นเคยค่ะ ฝังพลอยรัสเซียนะคะ ล้อมด้วยพลอยรัสเซียเม็ดกลางเป็นทับทิมแท้ค่ะ อันละหกร้อยห้าสิบ หมดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้ต้องรอนะ ตอนนี้หมดนะคะ ตอนนี้ของหมดแล้ว เพราะว่าทับทิมแต่ละแบบมันแต่ละไซส์มาไม่เหมือนกันนะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นทับทิมแท้ล้อมรัสเซียเช่นเคยค่ะ วงละแปดร้อยห้าสิบ ลายนี้ของก็หมดแล้วเช่นกันนะคะ นี่เป็นออเดอร์ที่เราได้รับไว้เนาะ นะคะ เป็นทับทิมแท้นะ ใครที่ตัดสินใจช้าก็ไม่ทันเพื่อนนะคะ ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบยังมีของอยู่นะคะ น่าจะเหลือหนึ่งวงหรือสองวงนะ ห้าร้อยห้าสิบค่ะ ทับทิมแต่ละเม็ดแต่ละสีของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อกึ่งแก้วค่ะ เป็นเนื้อกึ่งแก้วนะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อกึ่งแก้ว ส่วนตัวนี้นะคะเป็นพลอย Black Star นะคะ ก็คือ เป็นทับทิมแท้ Black Star นะคะ ตัวนี้มี star ด้วยนะ ถ้าในวิดีโอจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่งานจริงจะเห็น star ชัดมากเลยนะเม็ดนี้ ไซส์นี้หมดนะคะ ก็ลูกค้าท่านเดียวนะ สั่งมาสามสี นี่ค่ะ ก็เป็น Black Star ชมพู แล้วก็มะเหมี่ยวนะคะ ตัวนี้เป็นลูกค้าใหม่เนาะ ท่านเดียวสั่งมาสามสีสามวงเลยนะคะ ไซส์สี่สิบเก้า แม่ค้าจัดให้แล้วนะ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ Black Star Black Star มันจะออกดำอะค่ะ มันออกดำออกบางเม็ดก็จะอมมะเหมี่ยวนะคะ เดี๋ยวนะ แม่ค้าโดนกล้อง ตัวนี้ยังมีของอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นเนื้อกึ่งแก้วนะ จะเป็นเนื้อกึ่งแก้ว ถ้าเป็นเนื้อกึ่งแก้วแม่ค้าจะปล่อยอยู่ที่เก้าร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม ขอดูก่อนนะ อ่ะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าเป็นเนื้อกึ่งแก้วตัวนี้นะ เก้าร้อยห้าสิบค่ะ ตัวนี้พันสองนะคะ มันคนละทับทิมเนื้อเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเม็ดราคาก็จะไม่เท่ากันค่ะ ตัวนี้เป็นฝังหุ้ม พันสองค่ะ ยังมีของอยู่นะ ตัวนี้หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ ลูกค้าก็สั่งมาเนาะ บางคนก็เข้ามาช้าก็ไม่ทันนะคะ หมดแล้วนะ พลอยไซส์นี้หมดแล้วนะคะ ทับทิมไซส์อื่นยังไม่หมดนะ ก็คือใหญ่กว่านี้ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าใส่ลายนี้คือหมดแล้ว ได้แค่สี่วงเท่านั้น หนึ่งพันห้าร้อยค่ะลายนี้ อลังการงานสร้างมาก ใครที่ได้ไปโชคดีสุดๆเลยนะคะ มี star ให้ทุกวงนะ star ให้ทุกวงอาจจะไม่ทุกเม็ด แต่ก็มี star ทุกวงนะคะ บางวงอาจจะมีห้าหกเม็ดเลยนะ star เนี่ยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยคุ้มมาก ทับทิมแท้ star วิบวับยังมีของอยู่นะคะ ตัวนี้ฝังเป็นพลอยแดงเบอร์ห้านะคะ เป็นรัสเซีย สามร้อยแปดสิบบาท ยังมีของอยู่นะ สีพลอยสั่งได้เลย ค่ะ ตัวนี้เป็นไข่ปลาใหญ่นพเก้านะคะ สามร้อยแปดสิบบาทเช่นกันนะ สั่งได้นะ ยังมีของอยู่ค่ะ ส่วนตัวนี้ล็อกสามแถวนะคะ แม่ค้าไม่มั่นใจนะว่ายังมีของอยู่ไหมนะ ลองทักมาถามก่อนนะคะ ล็อกสามแถว สามร้อยแปดสิบบาทค่ะ ลูกค้าสั่งสีขาวกับสีส้มมานะคะ จัดส่งของให้วันนี้เลยนะ จัดส่งของให้วันนี้ค่ะ หนึ่งถึงสองวันของถึงเก็บเงินปลายทางนะคะ รับโทรศัพท์ด้วยนะ ตัวนี้สามเก้าเก้าค่ะ สำหรับแดงโกเมนนะคะ ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบยังมีของอยู่นะคะ สนใจสั่งได้เลยนะ ตัวนี้สามร้อยบาทค่ะ สีพลอยสั่งได้ สามร้อยบาทสีพลอยสั่งได้นะ ค่ะ นางเอกของร้านยังมีของอยู่นะคะ ไซส์ใหญ่มีนะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ ตัวนี้ยังว่างอีกหนึ่งวงนะคะ เป็นไซส์เล็กนะ ลองทักมานะคะ ไม่แน่ใจประมาณสี่ สี่สิบเก้าหรือห้าสิบห้าเอ็ดนี่แหละค่ะ ยังเหลืออีกวงนึงนะ ใครอยากได้โทรมานะ ข้อมะขามเกลียวค่ะ วงละสองร้อยแปดสิบยังมีของอยู่ไซส์ใหญ่มีนะคะ สองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ ตัวนี้สองเก้าเก้านะคะ สีพลอยสั่งได้ยังมีของอยู่จ้า สองเก้าเก้าจ้ะ ตัวนี้เป็นงานโปรนะคะ งานโปรที่แม่ค้าจัดให้ลูกค้า ลูกค้าก็ได้จองไว้เนาะ เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เลยนะคะ สำหรับงานโปรนะ สวยนะคะ งานโปร ใครอยากได้ก็ต้องรอหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าบางแบบอาจมีแค่วงเดียวนะคะ สนใจสินค้าก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง วันนี้เรามาดูงานที่แม่ค้าจัดโปรกันนะคะ แม่ค้าจัดโปร เออเดี๋ยวก่อนนะ มาดูตัวนี้ก่อนละกันนะคะ เป็นกำไลที่ลูกค้าได้สั่งไว้เนาะ กำไลเกล็ดมังกรว่างสองอันนะคะ ใครอยากได้โทรมาได้เลยนะ สี่เก้าเก้า ค่ะ เหลือแค่สองอันเท่านั้นนะคะ กำไลถ้าเคลียร์รอบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ เอ่อ ทำแหวนกันนะคะ ก็จะกำไลก็จะน้อยลงแล้ว ตอนนี้ยังว่างสองอันนะ ใครอยากได้รีบเลยนะจ๊ะ กำไลเกล็ดมังกรนะ กำไลฉลุก็ยังมีของอยู่นะคะ รอบวง สิบห้า เซน สิบห้า เซนครึ่ง แล้วก็ สิบหก เซน เอ่อ สิบหก เซน สิบเจ็ด เซนยังมีของอยู่นะคะ ใครอยากได้โทรมาเลยนะ ตัวนี้กำไลฉลุ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ฟรีส่งฟรีปลายทาง สนใจโทรมาได้เลยจ้า ตัวนี้เป็นสร้อยข้อมือลายยุโรปนะคะ สร้อยข้อมือลายยุโรปเส้นละเจ็ดร้อยบาท สีพลอยสั่งได้บางสีอาจหมดนะคะ ลูกค้า เจ็ดร้อยบาทคุ้มมากนะคะ ฟรีส่งค่ะ ตัวนี้เป็นสร้อยเพชรนะคะ ของหมดแล้วนะ สร้อยเพชรของหมดค่ะ กำไลประกบฉลุยังสั่งได้อยู่นะ แต่ต้องรอคิวนะคะ ตอนนี้เรากำลังเคลียร์งาน pre order อยู่นะ อีกรอบสองรอบก็จะ ก็จะเสร็จ น่าจะเสร็จทันเดือนนี้นะคะ สำหรับงาน pre order นะ ตัวนี้เป็นสร้อยข้อมือถุงทองค่ะ สร้อยข้อมือถุงทองเส้นละห้าเก้าเก้านะคะ เส้นละห้าเก้าเก้าค่ะ ยังมีของอยู่นะจ๊ะ ความยาวสั่งได้ไม่เกิน ยี่สิบสอง เซนนะ เกินบวก ห้าสิบ ค่ะ ตัวนี้เป็นสร้อยข้อมือป้องอ้อยเล็กนะคะ สร้อยข้อมือป้องอ้อยเล็กของหมดแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ของหมดนะ มีลูกค้าโทรมาถามนะคะ ว่าว่าแม่ค้ารับออเดอร์ไหม ตอนนี้ยังไม่รับนะคะ เพราะเราไม่มีกำหนดนะ ถ้า ถ้าแม่ค้ามีกำหนดแม่ค้าถึงจะรับนะคะ เรามาดูงาน แม่ค้าจะ ตัวนี้นะคะจัด เซลล์ให้เลยนะคะ วงละสองร้อยห้าสิบค่ะ เซลล์ให้เลยนะสองร้อยห้าสิบ ฟังไซส์ให้ดีนะคะ ฟังไซส์ให้ดีนะ ใส่ได้ค่อยเอานะ ฟังไซส์ฟังหมายเลขที่แม่ค้าเรียกให้ดีนะคะ ว่าหมายเลขอะไร ถ้าสนใจก็บอกตามหมายเลขที่แม่ค้าระบุได้เลยนะคะ บอกหมายเลขบอกไซส์ด้วยนะ วงละสองร้อยห้าสิบทุกวงนะคะ เรามาดูแบบแรกกันค่ะ แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งนะคะ เป็นลายหัวใจค่ะ เป็นลายหัวใจไซส์สี่สิบเก้าค่ะ แบบที่หนึ่ง ไซส์สี่สิบเก้า ใครใส่ได้เอาเลยนะ หัวใจเรียงค่ะ แบบที่สอง ไซส์ห้าสิบค่ะ เป็นลายหัวใจเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ไซส์ห้าสิบค่ะ แบบที่สอง ไซส์ห้าสิบ แบบที่สาม พลอยเม็ดเดียวนะคะ เป็นแบบชูนะ ไซส์สี่สิบเก้าค่ะ อันนี้แม่ค้าได้วัดไซส์ไว้แล้วนะคะ ไซส์สี่สิบเก้าค่ะ แบบที่สาม ไซส์สี่สิบเก้า ตัวนี้นะคะ เป็นลายเดียวกันกับแบบที่สามนะ แบบที่สี่ ไซส์ห้าสิบห้าค่ะ ไซส์ห้าสิบห้า แบบที่สี่ ใครอยากได้รีบเลยนะจ๊ะ งานบางแบบอาจมีแค่วงเดียวนะ ไซส์ห้าสิบห้า แบบที่สี่ ตัวนี้นะคะ เป็นสามเม็ด ไข่ปลาสามเม็ดนะคะ ไซส์สี่สิบแปด เป็นชูนะ ไซส์สี่สิบแปดค่ะ สวยมาก แบบที่ห้า ไซส์สี่สิบแปดค่ะ แบบที่หกนะคะ เป็นลายดอกไม้ฝังพลอยแดงโกเมนสี่เม็ดค่ะ นี่นะคะ สวยมาก ไซส์ห้าสิบเจ็ดค่ะ ไซส์ห้าสิบเจ็ด อย่าช้านะคะ ช้าหมดนะ แบบที่เจ็ด ดอกไม้สี่สีนะคะ แบบที่เจ็ด ดอกไม้สี่สี ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ ไซส์ห้าสิบสี่ แบบที่เจ็ดค่ะ แบบที่แปด ไซส์ห้าสิบหก พลอยสีเขียวส่องนะคะ ดอกไม้ สีเขียวส่อง ไซส์ห้าสิบหกค่ะ แบบที่แปด แบบที่เก้า ดอกไม้ไซส์ห้าสิบเจ็ด สีขาวค่ะ สวยมาก นะคะ ไซส์ห้าสิบเจ็ดสีขาว หัวใจพลอย หัวใจพลอยสี่ดวง ไซส์สี่สิบแปดค่ะ ตัวนี้เป็นไซส์สี่สิบแปดนะคะ น่ารัก ไซส์เล็กจะเยอะนะคะ รอบนี้ไซส์เล็กเยอะนะ แบบที่สิบไซส์สี่สิบแปด แบบที่สิบเอ็ดลายน้ำนะคะ แบบที่สิบเอ็ดลายน้ำไซส์หกสิบเอ็ดค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะ เป็นพลอยหกสีค่ะ แบบที่สิบเอ็ดพลอยหกสีนะ ไซส์หกสิบเอ็ดค่ะ แบบที่สิบสองไซส์ห้าสิบเจ็ด แบบที่สิบสองไซส์ห้าสิบเจ็ดค่ะ เป็นพลอยมณีแดงหรือพลอยชมพูนะคะ สวยมาก แบบที่สิบสองค่ะ ไซส์ห้าสิบเจ็ด แบบที่สิบสาม ใบไม้มรกต แบบที่สิบสาม ใบไม้มรกต ไซส์ห้าสิบสี่ค่ะ แบบที่สิบสี่ นี่นะคะ น่ารัก ดอกไม้ แบบที่สิบสี่ ไซส์ห้าสิบเจ็ดบวก ก็คือห้าเจ็ดใส่ได้ ห้าแปดใส่ได้นะคะ ห้าเจ็ดถึงห้าแปดใส่ได้นะ แบบที่สิบสี่ ตัวนี้แบบที่สิบห้าค่ะ รอบนี้จะเป็นพลอยเล็กๆน่ารักนะคะ เก๋ๆ แบบที่สิบห้า ไซส์ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ใส่ได้ค่ะ แบบที่สิบห้าค่ะ ตัวนี้นะคะ แบบที่สิบหก แบบที่สิบหก เอ่อ ไซส์สี่สิบเจ็ดค่ะ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะ ไซส์สี่สิบเจ็ด ใครใส่ได้เอาเลยนะ ไม่ค่อยมีนะคะ ไซส์สี่สิบเจ็ดนะ เป็นแหวนชูนะคะ แหวนชูด้านข้างก็มีข้างละเม็ดด้วยนะ น่ารัก ไซส์สี่สิบเจ็ด แบบที่สิบหก ไซส์ห้าสิบเอ็ด แบบที่สิบเจ็ดนะคะ ลายเดียวกันกับวงเมื่อกี้นะคะ ไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ แบบที่สิบเจ็ด ห้าเอ็ดนะคะ แบบที่สิบแปดค่ะ แบบที่สิบแปด ไซส์ห้าสิบสอง แหวนหัวใจค่ะ ไซส์ห้าสิบสอง แบบที่สิบแปด แบบที่สิบเก้า ไซส์ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด ใส่ได้ แบบที่สิบเก้า ไซส์ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด ใส่ได้ แหวนหัวใจนะคะ เป็นพลอยชมพูนะ นี่ค่ะ แบบที่ยี่สิบนะคะ แหวนหัวใจเช่นกัน ไซส์หกสิบถึงหกสิบเอ็ดนะคะ ใส่ได้นะ หกสิบหกเอ็ดใส่ได้จ้ะ แบบที่สิบห้า หก หกเอ็ด ใส่ได้นะคะ หกสิบหกเอ็ด ใส่ได้ค่ะ แหวนหัวใจจ้า แบบที่ยี่สิบนะคะ เมื่อกี้เนาะ ยี่สิบเอ็ด แบบที่ยี่สิบเอ็ด ไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ เป็นพลอยสีฟ้ารัสเซียนะคะ มีวงเดียวจ้ะ แบบที่ยี่สิบสองนะคะ ไซส์ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ดใส่ได้ค่ะ ห้าหกห้าเจ็ดใส่ได้แบบที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นลายหัวใจนะ สองร้อยห้าสิบบาททุกวงค่ะ ฟรีส่งฟรีปลายทางนะจ๊ะ ไม่ต้องโอนเงินนะ ไซส์สี่สิบเก้า หัวใจนพเก้า ไซส์สี่สิบเก้า หัวใจนพเก้านะคะ แบบที่ยี่สิบสามค่ะ แบบที่ยี่สิบสามนะ ไซส์สี่สิบเก้าค่ะ แบบที่ยี่สิบสี่ หัวใจพลอยขาวนะคะ แบบที่ยี่สิบสี่ หัวใจพลอยขาวค่ะ ไซส์ห้าสิบเอ็ดจ้า น่ารักนะคะ ต้องใส่นิ้วนี้ เนี่ยค่ะ เล็กๆ น่ารัก ไซส์ห้าสิบเอ็ดค่ะ แบบที่ยี่สิบสี่ ไซส์ห้าสิบเอ็ด แบบที่ยี่สิบห้า แบบที่สุดท้ายนะคะ ไซส์สี่สิบเก้า พลอยขาวหัวใจนะคะ ไซส์สี่สิบเก้าค่ะ แบบที่ยี่สิบห้า ไซส์สี่สิบเก้า ใครใส่ได้เอาเลยนะ สองร้อยห้าสิบบาททุกวง ไม่ต้อง ไม่ต้องโอนนะคะ ลูกค้าเก็บเงินปลายทางไปเลยเนาะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ แล้วแม่ค้าก็มีงานทับทิมแท้นะคะ ตัวนี้เป็น Black Star ค่ะ ทับทิมแท้ Black Star แม่ค้าวัดไซส์ดูก่อนเนาะว่าไซส์อะไร ไซส์สี่สิบเก้านะคะ ไซส์สี่สิบเก้า ใครใส่ได้เอาเลยนะ มี star นะคะ Black Star ค่ะ ตัวนี้จะออกดำอม อมม่วงนะคะ ออกดำอมม่วงนะคะ ไม่ดำมากนะ จะอมม่วง เนี่ยค่ะ Black Star สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ไซส์สี่สิบเก้า ใครใส่ได้เอาเลยนะ มีวงเดียวค่ะ ไซส์สี่สิบเก้า ค่ะ อยากได้เอาเลยนะ อย่าช้านะจ๊ะ ตัวนี้มีวงเดียวนะคะ แบบนี้มีวงเดียวด้วยนะ ไม่มีแล้วนะคะ ลูกค้ามีวงเดียวค่ะ เป็นทับทิมแท้เช่นกันค่ะ ไซส์ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ใส่ได้นะคะ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ใส่ได้นะคะ เพราะมันอยู่กึ่งกลางเนาะตัวนี้สวยนะคะ เป็นทับทิมออกชมพูนะ ทับทิมออกชมพูค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ปล่อยไปเลยนะ ใครอยากได้เอาเลยนะ หมดแล้วนะคะวันนี้ ก็ เออเดี๋ยวรอบหน้านะคะ เราจะคาดว่างานทับทิมน่าจะออกมาเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราเคลียร์งาน free order กำไร free order ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็แบบเอ่อของงานแหวนทับทิมเราก็ได้ส่งไปลงหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอเขาส่งกลับมา เราก็จะได้เอามาฝังให้ลูกค้า เลือกกันเลยนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนเนาะสุดท้ายนี้นะคะ ฝากแม่ๆนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่ค้าด้วยนะคะ อย่าขี้เหนียวขี้งกกันนะ ดูคลิปวิดีโอแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดงานโปรนะคะ จะได้ไม่พลาดงานโปรนะก็มีลูกค้าหลายคนนะคะ ที่ตัดสินใจช้าแล้วก็ไม่ทันเพื่อน บางคนก็แบบลังเลนะคะ อย่าง อย่างตัวนี้นะคะ ลังเลว่าแพงไปไหม ก็ตัดสินใจช้าก็พลาดก็ไม่ได้นะคะ บางทีเรามีตัววง แต่พลอยที่จะใส่กับแบบเนี้ย มันหมด ก็คือไม่ได้นะคะ ต้องมีให้ครบเจ็ดเม็ดนะ คืองานแบบอลังการแบบนี้มันไม่ค่อยมีมานะคะ เก็บสะสมไว้ได้เลยเนาะ มันสวยมากเนี่ยค่ะ สวย แม่ค้าหาวงเล็ก เนี่ยค่ะ คุ้มมาก พันห้า ตัวนี้หมดนะคะ ลูกค้าไม่ทันหลายคนเลยเนาะ เออ ส่วนลายนี้ยังมีอยู่นะคะ ใครอยากได้แบบนี้นะ สั่งได้นะ เป็น Black Star Black Star นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าดู สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ Black Star จะมี star ทุกเม็ดนะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ใครอยากได้สั่งได้นะคะ ยังมีของอยู่นะคะ อย่าลังเลนะ เดี๋ยวหมด เพราะว่าพลอยที่มันใส่กับแหวนไซส์นี้ได้มันก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ Black Star นะ ใครอยากได้โทรมาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง นะคะ ฝากด้วยนะแม่ๆนะ ฝากกดไลค์ให้ให้แม่ค้าด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอให้แม่ๆทุกๆท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ เป็นที่รักของลูกหลานนะคะ มั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยทุกๆบ้านค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ